สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อนี้มาพบพ้อกันที่ วัดปู่สายเขมรนะครับ มาตามต่อแนวทางนะครับงวดที่ผ่านมา ทางช่องบ่ได้มาตามนะครับ แต่ทางมีทางช่องเบิกทรัพย์และโอปอนะครับได้มาถ่ายทำ ที่ผ่านมางวดวันที่ 1 เมษายนกับเขานะครับ 90 ตรงๆนะครับงวดนี้ได้มีโอกาสมาตาม ฝากตอน FC ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เมื่อนี้ปู่สิมีแนวทาง ตัวใดนะครับ มาไป ติดตามนำกันนะครับ มาไปฟังนำกัน อยู่ในโบสถ์นะครับ ปู่พร้อมแล้วนะครับ มาไป ชมไปฟังนำกันนะครับ
ตุอาตโตเยนะสุเขนะสุโตรัสมิ อิสาปะเทยักขานาคามหิติกาเหตุติหิโนเมรักขันตุ
กันเด้อนะ
FC ก็สวดมนต์ไปนำกันเด้อ
พี่น้อง FC ก็ได้
เสริมดวงเสริม โชคลาภเจ้าของ
โยโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม โสปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆังอิเมหิสการเรหิยทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูสยามะ สาธุโนภานเตภควาสุจิราปรินิพุตโต เป ปัจฉิมาสนตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปนาการโพเตปฏิคันหาโต อัมหากังเทคราตังอิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันนมยังพุทธสะภะคะวะโตบุปภาครมการันเจวะพุทธานุสตินะยัญจากโรมะเส สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสาทวารตเยนกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสาขมามิพันเตเอสาธุสาธุสาธุข้าพระพุทธเจ้าพุทธรัตนสยานตโรไม่เคยประมาทปังทักลงเกินต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีโดยกายก็ดีโดยวาจาก็ดีโดยใจก็ดีโดยเจตนาก็ดีบ่มีเจตนาก็ดีโดยความรู้เท่าบ่ถึงการก็ดีขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์พระภูมิเจ้าที่เทพเทวาดุกเทวดาผู้มีค่ายาเมตตา มีสถิตอยู่ณวัดบ้านปูแห่งนี้ได้โปรดโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระพุทธเจ้ารวมถึงญาติโยมที่อยู่ในอุโบสถนี้ เข้าสู่พระนิพพานนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อ่ะ นี่ จะไปเอาหยังมา
หืม
จะไปเอาขันนี่ยังมา
บ่ได้เอาขันหยังนะ
บ่จะเคยไปยกเอาขันยังบ่
บ่ครับ
จะได้ไปถือคู่ยังบ่ มี
บ่ได้ถือบ่ได้มีครูบาอาจารย์หยัง
มีแนวอยู่น้ำเจ้าอยู่เด้อ
บ่
ครับ
ครับ
มานี่เว้าเรื่องของไทยเฮา
ครับผม เข้าเรื่องเลยนะอาจารย์เนาะ
เอาเรื่องตัวนี้โอ้ยเอาพอ
เดี๋ยวอาจารย์
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สัพเพสัตตามรติจะมริสุจะมิจลิติสมังปิสังมิติมิติสังสโยสาธุอ่ะไปถวายเพิ่นแม่ เปิดฟ้าไว้นี่เด้อตั้ง
อืมปูมีตองวดให้พร้อมบ่ค่ะมื้อนี้
อืม
โอ้
จำได้บ่นี่
มาแต่ไสปูนี่
จำได้บ่นี่บ่จำได้บ่นี่
จำได้จำได้ครับ
อ๋องวดที่
โอ้อัน
90
ผ่านมา
เก่าอันเก่า
ฮะ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
90
เอาคือฮู้
90กันนั้นได้ค่ะ1 เมษา
อ่า
เขียนไว้อยู่ที่
โอ้ยปันได้มานํดีเลยนี่
เอากับ
ปูเขียน
ปูเขียน
บ่
ไว้
ไว้1 เมษาเนี่ยค่ะ
บ่ก็ปันได้มาดิเพิ่นปันเห็นดีเลยนี่
หลักฐานมีอยู่เนาะ
เออ
หลักฐานมีอยู่
บ่แม่นดีพอปันเห็นปันนั่น เราได้มานำบัดดีบ่นี่
เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่งคลิปโอปอ
เออ
ฮะ
เพิ่นเบิ่งคลิปโอปอ
โอ้บ่
ครับทีมงานมาทำอยู่ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าถ้าทีมงานไปไซนี่ก็จะเห็นตลอด
บ่แต่ว่าจังซี่เขาเจ้าบอกโทรมาหาผมว่า เขาเจ้าอยากเห็นแต่เห็นลายมือผมแล้วให้ผมเป็นผู้ชี้ว่าซั่นเด้บอกแน่ว่าซั่น
อ๋อค่ะ
อืม
โอ้อันนี้มันตัวน้อยครับเอาเขียนอาจารย์เขียนใหม่ก่อน
ให้อาจารย์เขียนเลยงวดนี้ครับ
โอ้ยบ่ลายมือผมบ่ได้เรียนหนังสือผมบ่สิเขียนหนังสือออกเนาะ
ครับ
ขอให้วงกลมก็พอแล้วเนาะ
ปูฝัน ฝันบ่ค่ะตองวดบ่ค่ะ
เขามาบอกแล้ว
แต่ที่ผ่านมาอาจารย์
โอ้
นี่
ขอเบิ่งนะครับ
อ่ะว่าเอา นั่นล่ะ
โอ้อันนี้ที่ผ่านมาบ่ครับนี่
เปิดรถพัดลมมันฮ้อน
90ต่ำ
เปิด
ค่ะ
เปิดได้แล้วเนาะปู
พัดลม
อ๋อท่านผู้ชมครับวันนี้คือ
เปิดรถมันฮ้อน
รถค่ะ
หลักฐาน
อี
ว่ากดฟังพี่
ครับ
อีฟังนั่นล่ะ
หลักฐานงวดที่ผ่านมา 90ต่ำนะครับ
ดึงลง นั่นล่ะ
พศกับบ่ได้มาตามหรอกมีแต่ทีมงานมานะครับ
ได้ไป มันคือกึกล่ะ
90ต่ำนี่ครับลายมือของอาจารย์นะครับ
ดึงก็ได้
ปู่สายเขมรนะครับพระอาจารย์
ดึงมันให้มัน
ไอ้หันมาเลยพี่
สายเขมรนะครับ
ยังพี่นั่นล่ะหักมาเลย
อ๋อ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้แม่นละบัดส่ง
เย็นแล้ว
เย็น
คือบัด
ว่าอยู่มันฮ้อนบ่
เพราะว่าเอ๊ะมื้อนี้เป็นหยังมาสุเทียคือเย็นเนาะ
แม่น ก็ลมมันเย็น
ก็ลมมันเย็นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องที่เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
เมื่อกี้สวดมนต์อยู่ปูวางยินเสียงกระซิบเลยบ่จ้า
เด็ดตลอดครับเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนเบิ่งกันเด้ออาจารย์ครับอันนี้ที่ผ่านมาครับ
อันนี้งวดเก่า นั่นล่ะลายมือเก่าๆอยู่น่ะ
งวดนี้ปูมั่นใจในเลขที่วัดบ่จ้า
528594
อ๋อมันเมียนนะนี่ตัวก็บอกเลย เนี่ย เอานี่ขยายเอา ขยายไปนี่ผมบอกนี่ว่า68มันบอก68 78น้ำกลไม่อีกเป็นบ่บัด
ครับ
เออ ผมให้42 92 92บ่คือผมว่าบอก42 42ไปออกเล่าซ้ำ
ครับ
42ไปออกเล่าเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วผมก็เลยไปบอกไม่ ให้มา4โตบาดนี้เลข
ครับ
ฟ้าผ่า
เด็กฟ้าผ่า
ฝนตก
ผ่า ฝนตกฟ้าผ่าลงเลยบ่ปู่
ฟ้าผ่า เมียนต้นมะพร้าวต่อต้นมะพร้าวไปอยู่ต้นต่อต้นมะพร้าวฟ้าผ่า ได้เลข4ตัวนี่นะ68 686 60